กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี วัสุผู้สุคนเนาะพี่น้อง พบพ้อกับบ่าวต่ายอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามเช้าตอนนี้ก็ อันกำลังเก็บ ลำไยพี่น้องเอ้ย กำลังเก็บลำไยมาขายเนาะ
บายดีปะลุง
ตาครับไป
อืมสาวแม่แล้วก็น้องน้องบิวกำลังเฮ็ดพูดลำไยเนาะ
สบายดีพี่น้อง
มีแต่หมากใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย หมากใหญ่ๆสิอ้วนเลยพี่น้องสิแซ่บเนาะ หวานหวาน มันสุกแห้งจนมันแตกนำพี่น้องเอ้ย
มันแตกเลยพี่น้องเอ้ยกินบ่ทันเลยก็แตกถิ่มก็เลยนี่
เบิ่งสิให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งกันพี่น้อง โอ้ หมากมันจะแตกนำเนาะ <laughs> มีแต่หมากใหญ่ๆเลยพี่น้อง อืม นี่ เบิ่งนำกันพี่น้อง หมากมันก็สิประมาณนี้แหละเนาะ
หมากใหญ่พี่น้องเอ้ย
หัวดุกดุกพี่น้องเอ้ย มีแต่หมากใหญ่
ขันเพิ่นบ่หล่นแห้งดกกว่านี้เลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นแตกเลยหล่น
หมากใหญ่ๆหวานๆเลยพี่น้องเอ้ยมันสุกตอนนี้คือว่าสุกเต็มที่เลยเนาะ นี่
แม่น
นี่พี่น้อง
น้องสติเป็นผู้เอาพี่น้องเอ้ยหมดแดงกะลาย
มื้อนี้มื้อนี้น้องสันติเป็นผู้ขึ้นพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง หมากใหญ่เลยเนาะ ท้าแม่และน้องและก็น้องบิวก็เลย พากันเฮ็ดพูดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดพูดไปขายเนาะ เมื่อก่อนหากก็ได้หลาย
แม่น
หลายเอ่อ บาทเติบพี่น้อง ฮอดบ่ร้อยมื้อน่ะ
ได้อีดอกร้อยหนึ่งวันนั้นแหละพี่น้องเอ้ย้
โอ ได้ร้อยร้อยบาทร้อยกว่าบาทเนาะ
แม่น
แต่มื้อน่ะ เอาบ่ได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าน้องบิวเพิ่นขึ้นบ่ได้เนาะ
น้องบิวขึ้นบ่ได้มื้อนี้น้องจะตีเพิ่นขึ้น
ว่า น้องบิวขึ้นบ่ได้เฮาแฮ่งขึ้นบ่ได้พี่น้องเอ้ย โตใหญ่โพดผู้ย้านงามหักเนาะ
งามันน้อยๆปะลุงงามันบ่ใหญ่
น้องสันติยังว่าโตจ่อยพี่น้องเอ้ยขึ้นไปก็บ่ย้านเนาะเพราะว่างามันก็มั่นก็เหนียวอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่ามัน แต่มันนั่น เฮาโตใหญ่โพดมันก็เลยย้านงามันจิกมันหักเนาะ
คนใหญ่กว่า คนคนใหญ่กว่างาบักลำไยพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้น้องสันติอันบ่ได้บ่ได้ไปเลี้ยงงัวเพราะว่างัวก็ผูกอยู่แถวใกล้ๆนี่เนาะ ก็เลย
แม่น
เก็บลำไยมาขายนำอีกพี่น้องเอ้ยอ่าก่อนที่ว่ามันสิหล่นถิ่มเบิดเนาะ
เสียดายพี่น้องเอ้ย
เสียดายพี่น้อง
เนื้อมันขาวปะลุง
นวลมันสิเป็นใสๆขาวๆพี่น้องเอ้ย ถ้าแม่เพิ่นเฮ็ดพูดละเท่าใดเนี่ยถ้าแม่
น้องบิวเพิ่นว่าเห็ดพูดหาพันถ้ามันขายยากพี่น้องเอ้ยเธอเห็ดพูดสองพันกีบ
พูดละห้าบาทเนาะ
แม่น
แม่นบ่พูดละห้าบาทแม่นแล้วเนาะ สิบบาทก็สี่พันเนาะ โอ้โธ่พี่น้องเอ้ย เห็ดพูละ สองพัน กีบพี่น้องเอ้ย หมากก็มีแต่หมากใหญ่ๆไปสิแหละ นวลมันเบิกเสียเอานวลมาให้ทำไมพี่น้องเบิ่งนำกัน นี่พี่น้อง
หวานพี่น้องเอ้ยนวลหลาย
แม่ นี่ อันนี้คือนวลมัน หลายคักเลยพี่น้องเอ้ยสุกคักเต็มที่เลย อันนี้คือนวล เบิ่งนำกันพี่น้อง เต็มที่เลยความสุขเนาะ โอ้สุดยอดพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินลำไยนำกันพี่น้องเอ้ย
กินหมักลำไยเด้อพี่น้องเด้อ
อืมหวาน หวานหวานแซ่บๆพี่น้อง
แต่หวานกับหวานหลายพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเป็นลำไยหนังบ่หวานหลาย พอดีกิน อันที่เป็นลำไยไผ่มันที่มีแต่ในหลายเนาะไต
แม่น หมากนี่ก็ใหญ่ๆอ้วนๆไปกินแล้วอืม อืม ยอดพี่น้อง
เพราะว่าโคกนี่มันเป็นหมากน้อยพี่น้องเอ้ย ถ้าเป็นโคกที่หมากใหญ่ครับเพิ่นบ่เป็น
ยังมี ยังมีหมากใหญ่กว่านี้อีกพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้มันเป็นหมากน้อยพี่น้องเอ้ย
ลูกใหญ่กว่านี้อีกเนาะ แต่ว่าตัวนี้ยังยังเป็นรองพี่น้องเอ้ย
แม่นตัวนี้เป็นรองตัวนั้น
เวลาเขาบิดออกจากขวัญมันนี่พี่น้องมันก็สิแตกจ้วะออกไปสิเลยนี่
เด้งหลายพี่น้องเอ้ย
แม่ น้องบิวกำลังไปหับเอา
เด้งหลาย แต่ว่าแตกเลยก็หล่นพี่น้องเอ้ยเสียดาย
อืมแซ่บ มันหวานนวลๆพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ท้าแม่เพิ่นสิโชว์ฝีมืออีกได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เพิ่นสิเฮ็ดส้มหน่อไม้ให้พ่อแม่พี่น้องเบิดได้เบิ่งได้ชมนำกันพี่น้องเอ้ยว่าขั้นตอนวิธีการเฮ็ดเป็นจั่งใดเพิ่น
เฮ็ดสมหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
สิเฮ็ดให้เบิ่งเลยเนาะ
เอา กำลังอันเอาอันนั้นไปใส่อันถาดในน้ำไหลออกพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าหน่อไม้ก็เพิ่นเกาะและเพิ่นก็ต้มแล้วเรียบร้อยกับน้องบิววานนี่เนาะ
แม่น
มื้อนี้ก็ถือว่าเฮ็ดได้เลยพี่น้องเอ้ย
กำลังเอาใส่ถาดให้น้ำไหลออกพี่น้องเอ้ย จังสีคะอันคั้นจังสีเฮ็ด
จังไดก็ถ้ารุ่นถ้าชมถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยว่าขั้นตอนและวิธีการทำเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ อุ้ยพลังลงไหม ลงไหม อ้าโต้พี่น้องเอ้ย ใหญ่ ถึงฤดูหมากลำไยนี่ก็คือมีแต่หมากลำไยถึงฤดูหมากม่วงก็มีแต่หมากม่วงอีกพี่น้องเอ้ย
<laughs> บักม่วงก็มีพี่น้องเอ้ย
ปลูกไว้เก็บกินพี่น้องเอ้ย
ลำไยก็มีเพราะว่ายายเฒ่าเพิ่นปลูกไว้ให้เลยพี่น้องเอ้ย
แม่น
ถ้าเพิ่นจากเข้าไปก็ยัง มี ฝีมือเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย
หมักมี่กับหมักมี่ก็มีพี่น้องเอ้ย
บักมีก็ของนาบ่าวปลูกไว้
หมักมี่แล้วว่าขนุนเนาะ ว่า น้าบ่าวเพิ่นปลูกไว้พี่น้องเอ้ย
ของนาบ่าวก็คือของเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยมันอยู่บ้านที่กัน ก็ได้กิน
หมักม่วงหมักมี่ลำไย
ของนาบ่าวก็เฮาก็ได้กินน้ำเพิ่นคือกัน
หมักพร้าวหมักกล้วยมีหมดพี่น้องเอ้ย เบิ่งไปเบิ่งน้องสันติอัน ขึ้น ต้นลำไยก่อนพี่น้องเอ้ย
สิเห็นน้องสันติบ่อยู่
แล้วบ่าวเพิ่นก็
ก็ตาย
เฮ็ดผักผ้าพี่น้องเอ้ย สานผักผ้าเนาะ
นาบ่าวก็เฮ็ดพักอันทานพักผ้าพี่น้องเอ้ย
สานผักผ้าเฮ็ดโดยหวายนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็อยู่บ่ได้มีเพิ่นบ่ได้ไปไสเพิ่นก็สาน มีคนมาจากซื้อเพิ่นก็ขายพี่น้องเอ้ย
อันละร้อยบาทพอได้เพิ่นเฮ็ด โอ้น้องสันติก็กำลังขึ้นเอา กำลังบิดเอาอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ เทิงผู้เห็นแต่เห็นแต่ทางล่าง โอ้โห จริงลุกนิบนิบอยู่ หัวคันเท้าขึ้นไปนี่เว้ยบ่รอดพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่เกินเนาะ ตัวใหญ่เกินในย่านงามหักพี่น้องเอ้ยน้องสันติแค่นี้น้ำหนักบ่หลาย โอ้ กำลังขึ้นกำลังเก็บลูกมันก็ยังดกดกอยู่เลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันเอาบ่ได้เนาะ มันมันอยู่งาเดียวงาน้อยพี่น้องเอ้ยและมันก็ และมันก็อันซ่อน มันซ่อนอันลูกมันอยู่ในใบมันพี่น้องเอ้ยมันแนมไปอยากเห็น อืม โอ้น้องสันติกะ ถึงเก็บถึงกินไปพร้อม โอ้พี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินลำไยนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆเด้อพี่น้องไอ้หวานๆเนาะ ลำไยจากธรรมชาติพี่น้องบ่ได้ใช้ ยุงใช้ยาบ่ได้ใช้ อันสารเคมีพี่น้องเอ้ยโอ้กำลังเก็บนวลๆอยู่เลยพี่น้องเอ้ย น้องสันติเฮ็ดซำกะเลาะ จริงนวลๆอยู่เทิงง่าลำมันพู้พี่น้อง พู้ ได้จักพวดแล้วได้แล้ว พู้ ติ้งนวลๆอยู่เทิงกำลังเอาลงมาแล้วเนาะตอนนี้โอ้ตัวหย่อนลงมาแล้วพู้ เบิ่งนำกันพี่น้องตัวที่เอาลงมาแล้วเนาะ
นางเอ้ยมาเอาแม่ลูก
นี่พี่น้อง อุ้ยใหญ่งามเลยพี่น้องเลย นี่คือลำไยบ้านเฮาพี่น้อง สุดยอดเลย
บ่ได้ใส่ฝุ่นพี่น้องเอ้ยบ่ได้ใส่ปุ๋ยมันก็เลยเป็นหมากบ่ใหญ่
นี่เอาลงมาเถาะเอามาลงมาเทเอาอีกแล้วเต็มกระตาเนาะ มันนี่ก็เก็บหลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ย การขายการหยังก็ขายแถวบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง
ขายเตียวหน้าบ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ย
คือมื้อน่ะก็ตั้งโต๊ะขายอยู่หน้าบ้านพี่น้องเอ้ยคนผ่านไปผ่านมาเขาเจ้าก็ซื้อเด้พี่น้อง
เพราะว่าใกล้หนทางพี่น้องเอ้ย
แม่น
ได้ยังก็ไป
ครับ
วางขายก็พอได้ขายพี่น้องเอ้ย
ครับหนึ่งมาเฮาก็เฮ็ดนั่นบ่แพงเนาะพูดละบ่แพงพี่น้องเอ้ย
แม่
อืม หวาน นวลหลายขนาด ใบมันนี่เฮาก็เก็บเก็บ
จูดพี่น้องเอ้ย
เอาไปกองไว้บนใดบนหนึ่งพี่น้องเอ้ย แล้วก็จุดไฟเนาะ น้องน้องบิวก็กำลังเอาโต๊ะออกไปตั้งพี่น้อง เอาโต๊ะออกไปตั้งแล้วก็ วาง ลำไยขายอยู่หั่นเนาะ อยู่หน้าบ้านเลยพี่น้อง ถ้าแม่เป็นเห็ดนั้น ได้หลายพูดเลย ตอนนี้กำลังเอาออกไปวางพี่น้องเอ้ย ออกไปวางขายเนาะ นี่กาเอาลงมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาเอาเอาเกียร์ไป
อืมฮึ
สติก็ลงมาเลยพี่น้องเอ้ย
น้องสันติลงมาเลยพี่น้องเอ้ยมีหมดเนาะ
หมดแดง
ยังไม่เห็นปลาลูกเลย
เบิ่ง โอ้อยู่นอกได้สิบห้าพูดเลย รวมรวมนี่ได้จักพูดแล้วป่ะนี่ รวมเบิดนี่
หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเก้า
เก้าเอ็ดสองสามสสี่สห้าหก
เก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้า
โอ้ โอ
สาม้เก้าแล้ว
โตเบิ่งนำกันพี่น้องมีแต่พูด เขาแม่เพิ่นเฮ็ดสุดยอดเลยได้อพี่น้อง
พูดใหญ่พี่น้องเอ้ย
พี่พูดใหญ่ๆเนาะอืม สุดยอดสุดยอดพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เอาไว้วางขายเต็มโต๊ะเลยพี่น้องพู ตอนนี้ก็สิเอาเมียนวางขายทีหลังเนาะ
แม่
ว่า
มันเต็มพี่น้องเอ้ยเต็มโต๊ะก่อน
ขายขายขายตัวหน้า
โอ้ยหล่นตัวนี้
ขายตัวหน้าเมดนี่ก็สิมาขาย
ได้
จะสิเอาตัวนี้ออกไปต่ออีกพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องก็สิเอามาวางไว้แบบนี้แหละเนาะขายตามหนทางแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย โอ้หมกมี่กะ ลูกใหญ่พี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้เก็บเนาะ คือว่า ไปวางขายตามถนนหนทางไปซั่นแหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ได้หลายเลยเนาะ เอาละพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรแล้วเนาะเฮาสิได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อัน บ่าวต่ายนี่เด้อพี่น้องพบพ้อกันต่อคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยบ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสำบายด
สบายีดีป่ะ
พี่น้อง
ดีปะ
ลูก
ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะก็พาบรรยากาศยามเช้าแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย
ลุง
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้ก็ยังบ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ย ยังอยู่เฮือนอยู่ซานคือเก่าเนาะลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยภาพบรรยากาศยามเช้าๆแบบนี้แหละพี่น้อง อากาศสีครึมๆเนาะ